ล่ามที่สนุกที่สุดคืองานไหน งานล่ามฟรีแลนซ์ที่สนุกที่สุดที่เคยล่ามก็คือ การเป็นล่ามให้ผีน้อยคนไทยนะคะ คือสนุกมาก สนุกตรงไหนก็เหมือน feeling แบบโคนันเลยทุกคนโคนันมาก ซึ่งเราก็ออกตัวบอกก่อนนะคะ เราตอนแรกเราไม่รู้ว่าน้องคนนั้นอะที่มาจ้างเราอะเป็นผีน้อย ก็คือเกิดเหตุการณ์คือน้องเขาลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ในร้านสะดวกซื้อ แล้วทีนี้เขาก็เลยให้เพื่อนร่วมงานของเขาไปเอากระเป๋าสตางค์นั้นคืนมา พอเอาคืนมาเขาบอกว่าตอนที่เอาคืนเขาก็บอกว่าเงินยังอยู่ครบ ซึ่งเงินในนั้นก็มีประมาณ 3-4 หมื่นบาทไทยนะคะ ถ้าให้วัดเรทเนาะเงินในกระเป๋าเนาะเขามีประมาณ 3-4 หมื่นบาทไทย ซึ่งเป็นเงินสดที่แลกไว้ ทีนี้พอเขาส่งกระเป๋าเพื่อนร่วมงานคนนั้น ส่งกระเป๋ากลับคืนมาที่ไทยเนี่ยไม่มีเงินดันไม่มีเงินสักบาทเลย น้องเขาก็เลยถามเพื่อนร่วมงานคนนั้นว่า ตกลงในกระเป๋าเขาน่ะมีเงินหรือไม่มีเงิน แล้วเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าไม่มีเงิน ทีนี้ก็คือด้วยความที่มันเป็นกระเป๋าเขา เขารู้ว่าในกระเป๋าเขามีเงิน มันจะไม่มีเงินได้ยังไง ด้วยตัวที่น้องเขากลับไทยแล้วนะคะ เราเลยแบบช่วยประสานงานให้เพื่อนเรา คนที่อยู่ประเทศนั้นไปช่วยตามหา ซึ่งพอเพื่อนเราช่วยเนี่ย พนักงานก็บอกว่าถ้าจะขอดูกล้องวงจรปิดเนี่ย ต้องแจ้งความก่อนถึงจะสามารถเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูได้เนาะ แล้วทีนี้ คือเราก็เลยบอกน้องเขาว่าเราแจ้งความไหม แต่ด้วยความที่ตัวเขาอยู่ไทยแล้วอะทุกคน มันอาจจะไปแจ้งความยาก หรือบินไปแจ้งความยากก็เลยไม่ได้แจ้งความ แล้วทีนี้ก็คือสิ่งที่มัน Amazing ก็คือ ฉันมารู้ทีหลังว่าน้องเขาเป็นผีน้อยที่ประเทศนั้น แล้วก็คนที่ไปช่วยน้องเขาได้ในการที่เจอหลักฐานว่าเพื่อนร่วมงานคนนั้นเอาเงินในกระเป๋าน้องเขาไป ก็คือลูกค้าของเขาเอง คือลูกค้าไปยังร้านที่นั่นเลย แล้วก็ไปคุยหน้าร้านใช่ไหมคะ เพื่อให้ก็คือคนที่ใช้บริการน้องเขาเนาะคนที่ใช้บริการน้องเขา เป็นคนไปช่วยดูที่ร้านนั้น แล้วก็คุยกับพนักงาน จนสุดท้ายพนักงานยอมเปิดกล้องวงจรปิด และที่พีคคือเพื่อนร่วมงานของน้องผีน้อยคนนั้น เป็นคนเอาเงินในกระเป๋าเขาไปจริงๆค่ะ แบบโคนันมากยิ่งกว่าสืบคดี